เฮ้ยมึงใกล้กับกูแล้วนะประเทศลาวอ่ะ
เหรอ
ใช่ไหมใช่ลาวปะ
ใช่ ครับสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา เล่น ปลาชาโด ป๊อกอีกแล้วนะครับแต่เราก็มีโอกาสลุ้นตัวใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อน นะครับ มีคนถามมาตัวเบ็ดนะครับผมใช้เบอร์ประมาณ12 13 14นะครับประมาณนี้ครับผม สายนี้เป็นสายลีดลวดนะครับเป็นลวดนะครับสลิงต่อด้วยลูกหมุนนะครับแล้วก็ สาย PE 120 ปอนด์นะครับผมไป สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น อกไก่นะครับหรือเนื้อไก่นะครับผมนี่ครับ การตกชะโดของผมก็จะไม่ตกไกลมากนะครับ เพราะว่าผมได้เอา หนังไก่เอาขาวๆอะไรขาวๆมา อ่อยไว้แล้วนะครับ อ่อยแทบจะทุกวันเลย ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกสายแว้นนะครับเข้ามาก่อนนะครับ ไซส์ใหญ่ๆก็ยังนะครับ พวกตัวใหญ่ๆนี่น่าจะอยู่รอบนอกนะครับยังไม่เข้า มาแล้วครับตัวแรก บัด นี่ครับ สายแว้นจริงๆมาไวมากครับ แรงดีจริงๆ มีระดับหนีกลืนเลย แรงเยอะครับ กลืนตัวเบ็ดเลย ใส่กำลังต้ม นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม เก็บ ก่อนนะ เอาใหม่ครับผม กำจัดออกเยอะๆหน่อยครับไซส์พวกนี้มันเยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยโตก็กินปลาเล็กนะครับหมด ครับลุง ดูอะไรอ่ะ
กูนั่นประเทศลาวอ่ะ
เหรอ ใช่ โอ้เดี๋ยวลุงจะให้ดูเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมกลับกล้อง ไอ้ มาตกไอ้โด มาตกชะโด
ได้ละได้ตัวไม่วะ
ได้เนี่ยขันไม้ไผ่เนี่ย เนี่ย <laughs> มาตกชะโดได้สองตัวแล้ว ครับ ได้สองตัวแล้ว น่าฟังนี่ติดใจเลย <laughs> แล้วกลับเมื่อไหร่อ่ะ
ไอ้ยิบหายมันมา
<laughs>
พอฟังตอนท้ายบอกถ้าไม่มาก็จะไอ้ต้อมมานะว่าเอายิบหาย
เขาบอกให้เอาเสื่อไปเขาเสื่อปูเสื่อรอแล้ว เอา <laughs> ปูผ้าถุงรอแล้วลุง
ไม่มีไม่มี เปลี่ยนแล้วเอาก็ทิ้งแต่ว่า
นั่นแหละเขาปูผ้าสิ้นรอแล้ว ให้ลุงอะไป <laughs> งานเข้าเลยเนี่ย <laughs> ครับครับลุงเดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเคครับครับครับ ตกให้หมดฝูงเลย นี่ครับ เมื่อกี้คุยกับลุงน้อย นี่อีกตัวหนึ่งครับ สามแต้มละ โอ้ แจ๋ว นี่ แกะก่อนครับ แกะก่อน นี่ครับผม นี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว กินอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอา โดด โดดอย่างมัน <laughs> อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มที่ 4 วันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า แจ๋วแจ๋วครับ ไป สุดยอด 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 แต้มที่ 4 นะครับ